ช่องนิทานฟังดีขอเสนอนิทานเรื่องผัวตาบอด ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ นิทานเรื่องนี้เป็นเพียงเรื่องสมมุติ ทุกตัวละคร เหตุการณ์ และสถานที่ในนิทานนี้ถูกสร้างขึ้นจากจินตนาการเท่านั้น ไม่มีความเกี่ยวข้องกับบุคคลหรือสถานที่จริงใดๆ และนิทานทุกเรื่องไม่ได้ลอกเลียนแบบใคร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ ณ หมู่บ้านเล็กๆ ในชนบทที่เต็มไปด้วยกลิ่นอาย ของความเป็นธรรมชาติและความสงบ มีชายหนุ่มวัยกลางคนชื่อ นิกูลเศรษฐีหนุ่มเจ้าของโรงสีใหญ่เป็นที่รู้จัก และเคารพนับถือของชาวบ้าน ด้วยความใจดีและการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เขามักช่วยเหลือชาวบ้านที่เดือดร้อน โดยไม่เคยคิดมูลค่า นิกูลเขายังปล่อยเงินกู้ให้กับชาวบ้าน โดยคิดดอกเบี้ยเพียงเล็กน้อย เพื่อพวกเขาจะได้มีเงินลงทุนทำมาหากินเพื่อดำรงชีวิต ทว่าวันหนึ่งขณะที่นิกูลกำลังขับรถบรรทุกข้าวไปส่งให้ลูกค้ารายใหญ่ รถของเขากลับเสียหลักพุ่งชนข้างทาง ด้วยแรงกระแทกอย่างรุนแรง ทำให้หัวของเขากระแทกกับพื้นกระจกจนหมดสติ เมื่อตื่นขึ้นมาในโรงพยาบาล เขาเพิ่งได้รู้ว่าดวงตาของเขานั้นได้รับผลกระทบรุนแรง จนไม่สามารถมองเห็นได้อีกต่อไป หลังจากอุบัติเหตุในครั้งนั้น ชีวิตของนิกูลเปลี่ยนไปมาก จากชายหนุ่มที่เคยมีความสุขกับการทำงาน และการมองเห็นสิ่งสวยงามรอบตัว โลกของเขากลับกลายเป็นความมืดมิดและโดดเดี่ยว เขาต้องปรับตัวกับการใช้ชีวิตในความมืด ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากลำบาก และสร้างความเจ็บปวดในใจอย่างมาก ในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ เขาหวังว่าจะได้พึ่งพาภรรยาที่เคยรักกัน และร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาหลายปี ทว่าเมื่อเมียของเขารู้ว่านิกูลต้องตาบอดไปตลอดชีวิต เธอบอกนิกูลว่าไม่สามารถใช้ชีวิตร่วมกับคนตาบอดไปตลอดชีวิต เขาขอแบ่งทรัพย์สินเพื่อไปใช้ชีวิตในแบบที่เธอต้องการ เธอกลับทิ้งนิกูลไปอย่างไม่ใยดี เหมือนคนไม่เคยรักกันมาก่อน นิกูลรู้ดีว่าไม่มีใครอยากใช้ชีวิตร่วมกับคนตาบอดอย่างเขา เขาจึงปล่อยเธอไปและให้ในสิ่งที่เธอต้องการ นิกูลต้องใช้ชีวิตลำพังกับความทรงจำที่เคยมี แต่เขาก็ไม่ยอมให้ความท้อแท้ กลืนกินความเข้มแข็งที่เหลืออยู่ในจิตใจ แม้จะมองไม่เห็น แต่จิตใจของเขายังมุ่งมั่นทำงานเพื่อลูกน้องอีกหลายชีวิต เขายังคงเปิดโรงสีให้บริการ และปล่อยเงินกู้ให้ชาวบ้านที่ต้องการความช่วยเหลือ ไม่ว่าจะยากจนหรือเดือดร้อน บางครั้งก็เก็บดอกเบี้ย บางครั้งก็ไม่เก็บ หนึ่งในนั้นมีครอบครัวนายเข้มกับนางดาวเรือง ซึ่งเป็นชาวนาก็เป็นหนึ่งในครอบครัวที่กู้เงินจากนิกูล พวกเขาเองกำลังเผชิญกับความยากลำบาก ในการทำมาหากิน พื้นที่นาของครอบครัวเข้มกำลังประสบปัญหาฝนทิ้งช่วง ทำให้ข้าวไม่เจริญเติบโตตามที่คาดไว้ นายเข้มเป็นชาวนาผู้ทุ่มเทให้กับการทำเกษตรมาตั้งแต่ยังหนุ่ม อายุเข้าสู่วัยกลางคนแล้ว แต่แรงกายและหัวใจของเขายังคงเต็มไปด้วยความขยันและอดทน แม้ว่าเขาจะเป็นคนเงียบขรึม และไม่ค่อยแสดงออกถึงอารมณ์ แต่ความมุ่งมั่นที่มีต่อการทำไร่ทำนานั้นไม่เคยลดลง ครอบครัวของเขาพึ่งพิงจากการขายข้าว และพืชผลในนาเพื่อเลี้ยงชีวิต และหวังจะเก็บเงินไว้ให้ลูกสาวทั้งสองได้มีอนาคตที่ดี นายเข้มมีลูกสาวสองคน คนโตชื่อจันวาด ซึ่งเป็นลูกสาวจากภรรยาเก่าที่ล่วงลับไปแล้ว จันวาดเป็นเด็กสาววัยรุ่นหน้าตาดี และนิสัยสุภาพเรียบร้อย เธอมีจิตใจดีและขยันขันแข็ง ช่วยพ่อทำงานในนาทุกครั้งที่มีโอกาส จันวาดมีความฝันอยากได้เรียนต่อ และทำงานดีๆ แต่ความยากจนของครอบครัวทำให้เธอไม่กล้าคิดไปไกลมากนัก เธอจึงมุ่งเน้นที่จะช่วยเหลือครอบครัว และเป็นกำลังใจให้พ่อทุกเมื่อ นางดาวเรืองภรรยาคนใหม่ของนายเข้ม เป็นหญิงสาวที่มีบุคลิกเข้มแข็ง เธอเองก็ต้องผ่านความยากลำบากมาไม่น้อย ก่อนจะได้มาเป็นภรรยาของนายเข้ม ดาวเรืองมีลูกสาวกับนายเข้มหนึ่งคนชื่อ ปานวาด เด็กสาววัยสิบสองปีที่หน้าตาสดใสร่าเริง ดาวเรืองรักปานวาดมาก และหวังอยากให้เธอมีชีวิตที่สุขสบายกว่าตน นางดาวเรืองมีนิสัยช่างวางแผน และคิดอยู่เสมอว่าทำอย่างไร ถึงจะนำพาครอบครัวให้พ้นจากความยากจน เธอมองเห็นว่าการเกษตรในช่วงนี้มีความเสี่ยง และรายได้ไม่แน่นอน ทำให้เธอรู้สึกกดดันและพยายามหาหนทาง ที่จะทำให้ครอบครัวมีชีวิตที่ดีขึ้น ทว่าความสัมพันธ์ระหว่างดาวเรืองกับจันวาดไม่ค่อยจะราบรื่นนัก ดาวเรืองมักรู้สึกห่างเหินกับจันวาด เพราะจันวาดไม่ใช่ลูกแท้ๆของเธอ และถึงแม้ดาวเรืองจะพยายามทำตัวเป็นแม่ที่ดี แต่ในใจลึกๆแล้ว ดาวเรืองกลับรู้สึกว่าจันวาดเป็นเพียงภาระและส่วนเกินของครอบครัว เพื่อความสบายใจของนายเข้มผู้เป็นสามี เธอจึงไม่ค่อยให้ความใส่ใจ หรือรักใคร่จันวาดมากนัก ทำให้จันวาดมักรู้สึกเหงาและโดดเดี่ยวในครอบครัวอยู่บ่อยๆ ช่วงหลังนี้ครอบครัวของนายเข้ม ต้องเผชิญกับวิกฤตอย่างหนัก พื้นที่นาถูกภัยแล้งคุกคาม ทำให้ข้าวในนาที่หวังจะขายสร้างรายได้กลับเสียหายกว่าครึ่ง การลงทุนไปกับปุ๋ย และเมล็ดพันธุ์ก็ไม่ได้ผลอย่างที่ตั้งใจ ครอบครัวจึงจำเป็นต้องกู้เงินจากนิกูล เพื่อรักษาสภาพครอบครัวให้พออยู่รอดต่อไป เมื่อนึกถึงความยากลำบากของครอบครัว และอนาคตของปานวาด นางดาวเรืองรู้สึกว่าชีวิตของเธอ กำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องตัดสินใจแบบไม่มีทางเลือก สายตาของเธอจับจ้องไปยังจันวาด ลูกสาวของสามีจากภรรยาเก่า เด็กสาวที่โตขึ้นมาท่ามกลางความยากลำบาก และฝ่าฟันมามากมาย นางดาวเรืองคิดในใจว่า หากจันวาดได้แต่งงานกับเศรษฐีนิกูล ผู้ที่แม้จะมองไม่เห็น แต่มีความมั่งคั่งและฐานะสูงส่ง ครอบครัวของพวกเธออาจจะได้รับ การช่วยเหลือทางการเงินอย่างไม่ขาดแคลน ช่วยให้พวกเขาหลุดพ้นจากหนี้สิน และมีชีวิตที่สุขสบายมากขึ้น นางดาวเรืองไม่รอช้า เมื่อได้พบกับนายเข้ม ในเช้าวันหนึ่งที่เขากำลังตรวจเช็คผลผลิตที่เหลืออยู่ในยุ้งฉาง เธอจึงเริ่มเอ่ยปากเสนอ แผนการด้วยน้ำเสียงที่หวังให้ดูคล้ายกับการแนะนำที่เห็นแก่ครอบครัว พี่เข้มข้าคิดมาสักพักแล้วว่า ชีวิตพวกเราตอนนี้ลำบากมากมีแต่หนี้สิน ชีวิตพวกเราตกต่ำมาก ข้าคิดว่านี่อาจจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด จันวาดลูกของเราถ้าแต่งงานกับนิกูล เราอาจจะหลุดพ้นจากความยากลำบากนะจ๊ะ จันวาดจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้นด้วย ถ้าหากได้แต่งงานกับเศรษฐีนิกูล ลูกของเราก็ถึงวัยออกเรือนแล้ว พี่เข้มคิดว่าอย่างไร นายเข้มชะงักกับข้อเสนอที่ไม่เคยคาดคิด ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความประหลาดใจและความลังเล แล้วกล่าวกับดาวเรืองว่า จะให้จันวาดไปอยู่กับคนที่ตาบอดงั้นหรือดาวเรือง ลูกของเราน่าจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ นางดาวเรืองพยายามเกลี้ยกล่อม โดยยกแม่น้ำทั้งห้ามาพูดว่าจันวาดจะได้รับชีวิตที่ดีจากการแต่งงานครั้งนี้ เธอบอกเขาว่านิกูลแม้จะตาบอด แต่เขาเป็นคนดีและมีฐานะที่สามารถดูแลชีวิตจันวาดให้สุขสบาย เธอเล่าว่านิกูลมีนิสัยโอบอ้อมอารี ไม่เคยขัดข้องที่จะช่วยเหลือชาวบ้าน และที่สำคัญเขาเองก็ต้องการใครสักคนมาดูแลในชีวิต และหากจันวาดยอมรับเขาในฐานะสามี ก็ไม่เพียงแต่ช่วยให้ครอบครัวนี้พ้นจากหนี้สิน ยังจะทำให้ชีวิตของจันวาดปลอดภัยจากความยากจนด้วย นายเข้มเริ่มเข้าใจถึงความมุ่งหมายของดาวเรือง แม้เขาจะรักและห่วงจันวาดมาก แต่ความยากจนและหนี้สินที่ต้องแบกรับทำให้เขาต้องคิดอย่างหนัก เขาไม่อยากเห็นจันวาดต้องเหนื่อยกับชีวิต ที่ขาดแคลนแบบที่เขาต้องเผชิญมาตลอด และหากเศรษฐีนิกุลเป็นคนดีตามที่ดาวเรืองว่าไว้ การแต่งงานครั้งนี้อาจจะเป็นโอกาสให้จันวาดได้มีชีวิตที่สุขสบายมากขึ้น ในเย็นวันเดียวกัน นางดาวเรืองเรียกจันวาดมานั่งคุยกันที่ลานหน้าบ้าน จันวาดรู้สึกแปลกใจเล็กน้อย ที่แม่เลี้ยงเอ่ยปากพูดคุยกับเธอด้วยท่าทีอ่อนโยนผิดปกติ จันวาดลูก แม่มีเรื่องอยากจะคุยกับลูก นางดาวเรืองเริ่มด้วยเสียงนุ่มนวล จันวาดนั่งฟังเงียบๆ เมื่อได้ยินแม่เลี้ยงบอกเล่าถึงความตั้งใจ ที่จะให้เธอแต่งงานกับนิกูล เด็กสาวรู้สึกตกใจและสับสน กับความคิดที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน แม้ว่าเธอจะเคารพพ่อและแม่เลี้ยง แต่การแต่งงานกับเศรษฐีตาบอด ที่เธอแทบไม่รู้จักนั้นทำให้เธอรู้สึกลังเล นางดาวเรืองเห็นท่าทีของจันวาด ก็พูดต่อด้วยความเชื่อมั่นว่า นี่เป็นทางเลือกที่ดีนะลูก ถ้าลูกแต่งงานกับเศรษฐีนิกูล ครอบครัวเราจะได้ไม่ต้องลำบากอีกต่อไป แล้วลูกก็จะได้ใช้ชีวิตสุขสบายกว่าที่เป็นอยู่ ลองคิดดูนะ นี่อาจเป็นโอกาสที่เราจะไม่เจออีกในชีวิต จันวาดแม้จะรู้สึกกดดัน และไม่แน่ใจในสิ่งที่ต้องตัดสินใจ แต่ภาพของพ่อที่ต้องทนทำงานหนักมาตลอด และความลำบากของครอบครัวที่เธอได้เห็นมาตั้งแต่เด็ก ทำให้เธอตัดสินใจยอมรับตามคำแนะนำของแม่เลี้ยง โดยหวังว่าอาจจะสามารถช่วยให้ครอบครัวมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ แม่เลี้ยงเริ่มแผนการของเธอ โดยได้ไปพบกับนิกูล เพื่อเสนอยกลูกสาวจันวาดให้แก่ท่านเศรษฐี เพราะเธอไม่สามารถใช้หนี้ที่กู้กับนิกูลไป และนิกูลเองก็ไม่มั่นใจกับการแต่งงานครั้งนี้ เพราะหลังจากที่เขาตาบอด เขาก็พยายามหาคนมาอยู่เคียงข้างเขา แต่ก็เป็นเรื่องยากสำหรับเขา เพราะไม่มีใครจะทนอยู่กับคนพิการตาบอดได้ แต่เมื่อดาวเรืองยืนยันหนักแน่น เขาก็รับปากจะแต่งงานกับจันวาด ทำให้นางดาวเรืองรู้สึกดีใจ และภูมิใจกับแผนการของเธอ จันวาดนั่งนิ่งอยู่ในห้องของตน ใจเต็มไปด้วยความสับสนและความไม่พอใจ หลังจากที่แม่เลี้ยงและพ่อแท้ๆของเธอ ได้พูดถึงการแต่งงานกับเศรษฐีนิกูล ชายที่เธอแทบไม่รู้จักและยิ่งไปกว่านั้น เขายังตาบอดสนิท ซึ่งทำให้เธอรู้สึกกลัวและไม่แน่ใจในอนาคตของตนเอง จันวาดเป็นเด็กสาวที่เติบโตมาในความยากลำบาก เธอเคยหวังจะได้มีอนาคตที่ดี และเธอก็แอบฝันถึงความรักเหมือนสาวน้อยคนอื่นๆ แต่ความฝันเหล่านั้นกลับเลือนหายไป เมื่อเธอได้รับข้อเสนอนี้จากครอบครัว ความคิดที่ต้องแต่งงานกับชายที่เธอไม่รัก แม้กระทั่งการจะพูดคุยกันก็ดูเป็นไปได้ยาก แต่ในใจลึกๆของจันวาดก็อยากไปใช้ชีวิตของตนเอง ไม่อยากอยู่ภายใต้ความกดดันจากแม่เลี้ยง และไม่อยากให้พ่อรู้สึกลำบากใจ เมื่อคิดเช่นนั้น เธอรู้สึกว่าอาจเป็นสิ่งที่ดีที่จะยอมรับข้อเสนอการแต่งงานกับนิกูล เพราะมันจะทำให้เธอสามารถแยกตัวออกจากครอบครัวนี้ ได้อย่างถูกต้องและไม่ต้องรู้สึกว่าตนเองเป็นภาระ หรือส่วนเกินอีกต่อไป และยังสามารถช่วยให้ครอบครัวนี้หลุดพ้นจากความยากจนได้ คืนนั้นจันวาดหลับไปพร้อมกับความรู้สึกที่ผสมผสาน ระหว่างความกลัว ความหวัง และความเศร้า เธอรู้ว่านี่อาจเป็นการตัดสินใจที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของเธอไปตลอดกาล วันรุ่งขึ้นพ่อแม่พาจันวาดไปพบนิกูลตามที่นัดไว้ นิกูลในชุดเสื้อผ้าสีเข้มเรียบง่ายยืนรออยู่ในบ้านของตน หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความประหม่า แม้จะใช้ชีวิตท่ามกลางความมืดมิดมานานหลายปีแล้ว แต่ในวันนี้กลับมีแสงแห่งความหวังที่ส่องประกายในใจ นิกูลไม่เคยคิดฝันว่าจะมีหญิงสาวคนใดตกลงปลงใจแต่งงานกับเขา ชายที่ตาบอดและต้องใช้ชีวิตโดยไม่มีคนดูแล หรือเคียงข้างอย่างแท้จริง เขาเคยได้ยินมาว่าจันวาดเป็นหญิงสาวสวยและจิตใจดี ที่เขาไม่เคยพูดคุยกันมาก่อน แต่เคยเจอบ้างหลังจากที่เขาตาบอด จึงทำให้เขาไม่รู้ว่าเธอมีหน้าตาเป็นอย่างไร กลับตกลงมาใช้ชีวิตร่วมกับเขา นี่จึงเป็นเรื่องที่ทำให้เขาเต็มไปด้วยความยินดีอย่างยิ่ง เมื่อจันวาดก้าวเข้ามาในห้อง เธอก็พบกับนิกูลที่ยืนรออยู่ ใบหน้าของเขาแสดงออกถึงความเคร่งขรึม แต่ภายในใจของเขานั้นเต็มไปด้วยความอ่อนโยนและความคาดหวัง จันวาดเดินเข้าไปหาเขาช้าๆเพื่อช่วยให้เขาได้มานั่งที่เก้าอี้ประจำของเขา มือของเธอสัมผัสกับมือของเขาเป็นครั้งแรก นิกูลที่มองไม่เห็นแต่กลับรู้สึกได้ถึงความอ่อนโยน และความอบอุ่นจากการสัมผัสนั้น มือของจันวาดนุ่มนวล ทำให้เขารู้สึกถึงความหวังใหม่ที่เริ่มก่อตัวขึ้น เธอ จันวาดใช่ไหมขอบคุณที่ตัดสินใจเลือกมาใช้ชีวิตร่วมกับฉัน นิกูลเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนและจริงใจ เขารู้สึกถึงความเป็นกัลยาณมิตรในตัวหญิงสาวผู้นี้ จันวาดพยักหน้าเบาๆ แม้เขาจะมองไม่เห็น แต่เสียงการหายใจของเธอก็บอกให้เขารู้ถึงความเขินอาย และความประหม่าเช่นกัน ใช่ค่ะ คุณนิกูล จันวาดตอบเสียงเบา แม้จะมีความรู้สึกกังวลในใจ แต่เธอเริ่มเห็นถึงความอ่อนโยนในตัวนิกูลที่สะท้อนผ่านคำพูด และท่าทีอ่อนโยนของเขา นิกูลยิ้มออกมาแม้จะไม่มีใครมองเห็น เขารู้สึกมีความสุขอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน หัวใจที่เคยเหน็บหนาวในโลกที่มืดมิด มาตลอดกลับรู้สึกอบอุ่นขึ้นทุกขณะ นิกูลสัมผัสถึงพลังแห่งความหวังที่เริ่มส่องประกายเข้ามาในชีวิต เขารู้สึกว่าความโดดเดี่ยว และความเศร้าที่ต้องเผชิญอยู่ทุกวันเริ่มหายไป เพราะจันวาดได้เข้ามาเติมเต็มช่องว่างในใจเขา วันนั้นที่ได้พบเจอนิกูลผ่านไปด้วยดี แต่ความรู้สึกที่สับสนและหลากหลาย ทั้งจันวาดและนิกูลต่างรู้สึกเหมือนกับว่ามีบางสิ่งบางอย่างในชีวิตที่เปลี่ยนไป ทั้งสองเริ่มเชื่อว่าในโลกที่เต็มไปด้วยความมืดนี้ ยังมีความรักและความหวังที่จะค่อยๆ ส่องแสงให้กับชีวิตที่เคยเดียวดาย พิธีแต่งงานก็เกิดขึ้นด้วยความภูมิใจของนายเข้มกับดาวเรือง และเสียงนินทาจากชาวบ้าน ว่านายเข้มกับดาวเรืองส่งลูกไปเป็นเมียนิกูลเพื่อใช้หนี้ เพราะชาวบ้านคิดว่าไม่มีสาวสวยที่ไหน จะยอมแต่งงานกับชายวัยกลางคน แถมยังตาบอดอีกด้วย แต่ในที่สุดงานแต่งก็ผ่านพ้นไปด้วยดี หลังจากที่นิกูลและจันวาดแต่งงานกัน ชีวิตใหม่ของทั้งสองคนก็เริ่มต้นขึ้นในบ้านที่เรียบง่าย นิกูลแม้จะเป็นเศรษฐีเจ้าของโรงสีใหญ่ และพ่อค้าขายข้าวรายใหญ่ในอำเภอ แต่เขาก็ไม่เคยหลงใหลในความหรูหราฟุ่มเฟือย เขาใช้ชีวิตอย่างพอเพียงและเรียบง่าย เช่นเดียวกับบ้านของเขาที่สะอาดสะอ้าน และเต็มไปด้วยบรรยากาศอบอุ่น บ้านที่เขาเคยอาศัยอยู่เพียงลำพัง ตอนนี้มีจันวาดมาเติมเต็มในฐานะภรรยา แม้ว่าเธอจะยังคงมีความห่างเหินอยู่บ้าง แต่ความหวังเล็กๆที่เขาเก็บไว้ในใจยังคงมีเสมอ นิกูลตระหนักดีว่าจันวาดอาจจะไม่ได้ยินดีที่ต้องแต่งงานกับเขา เขาจึงตัดสินใจให้เธอมีพื้นที่ส่วนตัว โดยเตรียมห้องนอนส่วนตัวให้กับจันวาด เพื่อให้เธอรู้สึกสบายใจและไม่รู้สึกว่าถูกบังคับ เขายอมปล่อยให้เธอมีเวลาปรับตัว และทำสิ่งที่เธอต้องการ ซึ่งนิกุลเองก็แอบหวังว่า บางทีการให้เวลาจะช่วยให้จันวาดเริ่มเปิดใจยอมรับเขาได้มากขึ้น นิกูลเองแม้จะรู้ว่าจันวาดยังไม่เต็มใจแต่ก็ไม่เคยบีบบังคับเธอ เขาเพียงต้องการทำให้เธอรู้สึกสบายใจ เขาพยายามหาเรื่องราวเล็กๆน้อยๆมาคุยกับเธอ พูดถึงอดีตของตนเอง เรื่องราวในโรงสีและการช่วยเหลือชาวบ้านที่มักมาพึ่งพาเขา สิ่งเหล่านี้ทำให้จันวาดเริ่มเห็นถึงความจริงใจ และความอ่อนโยนที่แฝงอยู่ในตัวนิกูล วันเวลาผ่านไป จันวาดเริ่มรู้สึกเปลี่ยนแปลงไปในใจเล็กน้อย เธอเริ่มมองนิกูลด้วยความเข้าใจ และรู้สึกผูกพันมากขึ้น นิกูลไม่ได้เพียงแค่เป็นสามีที่เธอแต่งงานด้วยความจำใจ แต่เขายังเป็นคนที่อ่อนโยน และพร้อมจะทำให้เธอรู้สึกอบอุ่นเสมอ เธอเริ่มสังเกตว่าแม้เขาจะมองไม่เห็น แต่ทุกครั้งที่เขาพูดกับเธอ เสียงของเขามักแฝงไปด้วยความห่วงใยและเอาใจใส่ หนึ่งในคืนที่แสนเงียบสงบ จันวาดกำลังนั่งอยู่ข้างเตียงของตน และมองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นแสงจันทร์สาดส่องผ่านหน้าต่างเข้ามา เธอครุ่นคิดถึงชีวิตที่ผ่านมา และเหตุผลที่ทำให้เธอเลือกตัดสินใจแต่งงานกับนิกูล ตอนนี้เธอเริ่มรู้สึกว่าการที่เธอตกลงมาที่นี่ ไม่ได้เป็นการเสียสละหรือการเสียใจ แต่เป็นโอกาสที่ทำให้เธอได้เห็นถึงความงามในความรัก ความรักที่ไม่ได้ต้องการความสมบูรณ์ หรือความโรแมนติกแบบที่เคยคิดไว้ แต่เป็นความอบอุ่นและการให้กำลังใจแก่กันและกัน เมื่อเวลาผ่านไป ชีวิตคู่ระหว่างจันวาดและนิกูลเริ่มพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น จันวาดเริ่มสัมผัสถึงความรัก และความอบอุ่นที่นิกูลมอบให้กับเธอ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดที่อ่อนโยน การเอาใจใส่ในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ และความทุ่มเทที่จะทำให้เธอมีความสุขในทุกๆวัน จันวาดซึมซับความรู้สึกเหล่านั้น และเธอก็เริ่มรู้สึกเช่นเดียวกัน หัวใจของเธอที่เคยปิดกั้น และไม่แน่ใจก็เริ่มเปิดรับนิกูลมากขึ้น แม้นิกูลจะอายุมากกว่าเธอหลายปี แต่จันวาดกลับรู้สึกถึงความเป็นเพื่อนคู่คิด และความเป็นที่พึ่งพิงทางใจที่เขามีให้ เธอเริ่มยอมรับว่าความสุขนี้ที่กำลังก่อขึ้นในใจเธอ ความสุขที่มีคนคอยอยู่เคียงข้าง และคนที่พร้อมจะสนับสนุนและให้กำลังใจ ในที่สุดจันวาดรู้สึกว่าการแต่งงานครั้งนี้ไม่ใช่ภาระ หรือการเสียสละอีกต่อไป แต่เป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่มีความหมายมากขึ้น นิกูลเองก็รู้สึกมีความสุขอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน เขาเคยใช้ชีวิตท่ามกลางความมืดมิด และความโดดเดี่ยวมานานหลายปี แต่จันวาดกลับเข้ามาทำให้โลกของเขาสว่างไสว ทุกครั้งที่ได้พูดคุยและใช้เวลากับจันวาด เขารู้สึกเหมือนชีวิตของเขาได้กลับมามีความหมายอีกครั้ง วันหนึ่งขณะที่ทั้งสองนั่งคุยกันในบ้าน นิกูลเอ่ยถึงความปรารถนาที่เขาเคยเก็บซ่อนไว้มานาน จันวาดเธอรู้ไหม ฉันอยากมองเห็นอีกครั้ง อยากจะเห็นหน้าของเธอ อยากเห็นบ้านที่เราอยู่ด้วยกัน คำพูดนี้ทำให้จันวาดน้ำตาคลอ เธอรู้ว่านิกูลไม่เคยหยุดหวังที่จะมองเห็นโลกอีกครั้ง และความหวังนั้นก็มีส่วนที่เกี่ยวข้องกับเธอด้วย วันต่อมานิกูลตัดสินใจไปปรึกษาหมอเรื่องการรักษาดวงตาอย่างจริงจัง แม้จะเป็นเรื่องยากและเสี่ยง หมอแจ้งว่านิกูลยังมีโอกาสที่จะกลับมามองเห็นได้ แต่เขาจำเป็นต้องรอผู้บริจาคดวงตาที่เข้ากันได้ ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลานาน นิกูลรู้สึกผิดหวังเล็กน้อยที่ต้องรอ แต่ในขณะเดียวกัน ความหวังที่ว่าเขาอาจจะได้มองเห็นใบหน้าของจันวาดสักวันหนึ่ง ก็ทำให้เขารู้สึกมีพลังและมีกำลังใจขึ้นมาก หลังจากกลับจากโรงพยาบาล จันวาดสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวนิกูล เขามีความกระตือรือร้นมากขึ้น และมองเห็นถึงความหวังในดวงตาที่มืดมิดของเขา จันวาดเข้าใจว่านี่เป็นความฝันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของนิกูล และเธอเองก็รู้สึกเป็นส่วนหนึ่งในความฝันนั้น เธอคอยให้กำลังใจนิกูลเสมอ เธอพูดด้วยน้ำเสียงอบอุ่นว่า ไม่ว่าจะต้องรอนานแค่ไหน ฉันจะเป็นกำลังใจให้เสมอ คุณนิกูล ในขณะที่ชีวิตคู่ของจันวาดและนิกูลกำลังเปี่ยมไปด้วยความหวังและความรัก ที่ค่อยๆพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ นางดาวเรืองกลับเริ่มหวาดระแวงถึงผลที่จะเกิดขึ้น หากจันวาดตัดสินใจอยู่กับนิกูลอย่างถาวร ทำให้ดาวเรืองเริ่มกลัวว่าจันวาดอาจลืมครอบครัว และหันไปใช้ชีวิตใหม่อย่างมีความสุขจนไม่กลับมาช่วยเหลืออีกต่อไป ดาวเรืองเริ่มวางแผนใหม่ เธอตัดสินใจใช้จันวาดเป็นเครื่องมือในการขอเงินเพิ่มจากนิกูล แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพียงเพื่อช่วยครอบครัวอย่างที่เธอบอก แต่เป็นการนำเงินมาสะสมไว้ในชื่อของตัวเอง ดาวเรืองเชื่อว่าถ้าเธอสามารถดึงเงินจากนิกูลมาได้เรื่อยๆ ครอบครัวจะพ้นจากความยากลำบาก และเธอเองจะมีความมั่นคงไว้เผื่ออนาคต วันหนึ่ง ดาวเรืองเรียกจันวาดมาคุยด้วยความอ่อนโยน และวางท่าทีเป็นห่วงเป็นใย จันวาดแม่มีเรื่องจะพูดด้วยนะลูก แม่รู้ว่าตอนนี้เธออยู่กับคุณนิกูลก็มีความสุขดีใช่ไหม ดาวเรืองพูดต่อด้วยน้ำเสียงที่ดูจริงใจ แต่แม่ขอให้เธอช่วยครอบครัวหน่อยได้ไหม ลูกคงจำได้ใช่ไหมว่าเรายังมีหนี้สินอยู่มาก ถ้าจันวาดสามารถขอยืมเงินจากคุณนิกูลได้เพิ่ม แม่เชื่อว่าจะช่วยครอบครัวเราได้มาก อีกอย่างน้องกำลังเข้าไปเรียนในกรุงต้องใช้เงินเยอะ จันวาดลูกความหวังอยู่ที่ลูกคนเดียวแล้วนะ จันวาดรู้สึกอึดอัดใจกับคำขอของดาวเรือง แม้เธอจะต้องการช่วยเหลือครอบครัว แต่เธอก็ไม่อยากนำเรื่องการเงิน มาทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับนิกูลสั่นคลอน จันวาดรู้ดีว่านิกูลได้ช่วยครอบครัวของพวกเธอมามากแล้ว แม้จะตาบอดเขาก็ยังคงมุ่งมั่นทำงานหาเลี้ยงทุกคนอย่างหนัก ในขณะที่ครอบครัวของเธอขอแต่เงิน เธอไม่อยากใช้ความรักที่เขามีต่อครอบครัวเธอนี้ ถูกทำลายด้วยความโลภของใครบางคน อย่างไรก็ตาม ดาวเรืองยังคงกดดันและโน้มน้าวจันวาดอย่างหนัก เธอพูดถึงความเหน็ดเหนื่อยของนายเข้ม และสถานการณ์ที่ยากลำบากในครอบครัว และด้วยความกตัญญูที่มีต่อครอบครัวจันวาดจึงยอมใจอ่อน ในที่สุดเธอจำใจรับปากว่าจะพูดคุยกับนิกูลเรื่องการยืมเงิน ในค่ำวันนั้น ขณะที่จันวาดกำลังนั่งคุยกับนิกูล เธอพยายามหาจังหวะที่จะพูดถึงเรื่องการยืมเงินเพิ่มเติม แต่เมื่อเธอมองดูนิกูลที่ยิ้มอย่างอ่อนโยนและเอาใจใส่ต่อเธอ เธอรู้สึกเหมือนมีก้อนหินหนักในใจ เธอไม่อยากทำลายความเชื่อมั่นที่นิกูลมีต่อเธอ มีอะไรหรือเปล่าจันวาด เธอดูเหมือนมีเรื่องจะพูด นิกูลถามด้วยความห่วงใย จันวาดตัดสินใจระบายความในใจออกมา เธอบอกเขาถึงความต้องการของแม่เลี้ยง และความกดดันที่เธอได้รับมา น้ำตาไหลออกมาเมื่อเธอพูดถึงความรู้สึกที่เธอมีต่อเขา และความรู้สึกผิดที่ต้องใช้เขาเป็นเครื่องมือเพราะคำขอของดาวเรือง นิกูลนิ่งฟังทุกคำพูดของจันวาดด้วยความเข้าใจ เขาค่อยๆเอื้อมมือไปจับมือของเธอและกล่าวว่า จันวาด เธอไม่จำเป็นต้องรู้สึกผิดเลยนะ ฉันรู้ว่าเธอรักครอบครัวและทำทุกอย่างด้วยความกตัญญู ไม่ต้องห่วงเรื่องเงิน ฉันจะช่วยครอบครัวของเธอเท่าที่ฉันทำได้ แต่ที่สำคัญคือฉันไม่อยากให้เธอคิดมาก และไม่ต้องแบกรับภาระที่เกินกำลัง แต่ฉันว่าเราต้องมาวางแผนกับรายจ่ายของครอบครัวพ่อเธอ เพราะจะให้ทุกครั้งที่ขอไม่ได้ พวกเขาต้องเรียนรู้การหาเงินด้วย เธอว่าดีไหม ค่ะคุณนิกุล ฉันว่าก็ดีเหมือนกัน คำพูดนี้ทำให้จันวาดรู้สึกเบาใจ และเต็มไปด้วยความซาบซึ้ง เธอสำนึกถึงความเมตตาและความเข้าใจที่นิกูลมีต่อเธอ ทั้งสองกอดกันอย่างอบอุ่นในขณะที่จันวาดตั้งใจไว้ในใจว่าเธอจะดูแลนิกูล และเป็นภรรยาที่ดีให้กับเขา ส่วนเรื่องความโลภของดาวเรือง เธอจะพยายามจัดการด้วยตนเองอย่างดีที่สุด เมื่อการผ่าตัดผ่านพ้นไปด้วยดี นิกูลเริ่มฟื้นตัวและสามารถมองเห็นอีกครั้ง การได้เห็นแสงสว่าง และโลกอีกครั้งทำให้เขารู้สึกเต็มไปด้วยความปิติ แต่ไม่มีสิ่งใดที่ทำให้เขามีความสุขมาก ไปกว่าการได้เห็นใบหน้าของจันวาด ภรรยาผู้ซื่อสัตย์และทุ่มเท เธอคือคนที่ไม่เคยละทิ้งเขาแม้ในยามที่เขาอยู่ในความมืด นิกูลมองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรัก ความดีใจและตะลึงในความสวยของจันวาด ความสัมพันธ์ของทั้งสองแน่นแฟ้นมากขึ้นยิ่งกว่าที่เคย แต่ในขณะที่ความรักของนิกูล และจันวาดเบ่งบานอย่างงดงาม นางดาวเรืองกลับรู้สึกอิจฉา เธอไม่คาดคิดว่านิกูลจะกลับมามองเห็นได้อีกครั้ง และการที่เขาแสดงความรัก และความทุ่มเทต่อจันวาดก็ทำให้เธอหวั่นไหวและหงุดหงิดใจ ดาวเรืองเริ่มวางแผน หวังว่าจะให้นิกูลหันมาสนใจปานวาด ลูกสาวแท้ๆของเธอที่ยังคงสดใสร่าเริงและอ่อนเยาว์กว่าจันวาด เธอคิดว่านิกูลอาจจะยอมรับปานวาดเป็นภรรยาอีกคน และด้วยวิธีนี้เธอจะสามารถรักษาผลประโยชน์ของตัวเอง และครอบครัวไว้ได้ นางดาวเรืองเริ่มพยายามทำตัวสนิทสนมกับนิกูล เธอพูดจาเยินยอปานวาดต่อหน้าเขา และมักหาทางส่งลูกสาวให้มาดูแลนิกูลในหลายๆ ครั้ง แต่ไม่ว่าเธอจะพยายามอย่างไร นิกูลก็ไม่เปลี่ยนแปลงใจ เขาปฏิเสธความพยายามของดาวเรืองทุกครั้ง และยังคงรักษาระยะห่างอย่างสุภาพและแน่วแน่ นิกูลยืนยันในใจว่าเขารัก และซื่อสัตย์ต่อจันวาดเพียงคนเดียว เขารู้ว่าเธอคือคนที่ผ่านความยากลำบาก และอยู่เคียงข้างเขามาเสมอ ไม่ว่าใครจะเข้ามาในชีวิตเขาอีกก็ไม่สามารถแทนที่จันวาดได้ เมื่อนางดาวเรืองเห็นว่าแผนการของตนล้มเหลว เธอเริ่มรู้สึกพ่ายแพ้และผิดหวัง แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้มากไปกว่านั้น ในที่สุด ดาวเรืองก็ยอมถอย และยอมรับว่าความรักที่แท้จริง และความซื่อสัตย์ที่ทั้งสองมีให้กันและกัน จันวาดและนิกูลใช้ชีวิตคู่ต่อไปด้วยความสุข นิกูลได้ตระหนักว่าการมองเห็นไม่ใช่เพียงแค่ความสามารถทางกายภาพ แต่เป็นการมองเห็นด้วยใจที่เปิดกว้าง และรับรู้ถึงความงดงามของคนที่อยู่เคียงข้างอย่างแท้จริง